หากระดาษก่อน โอ้กระดาษไม่มีเลย เราจะใช้อะไรสอนเนี่ย ตายแล้วไม่มีกระดาษสอนเลย มามี2แผ่น มาดูต่อมา เป็นเรื่องของ tangent และก็ normal component acceleration อะไรพวกนี้ ไม่ต้องเขียนแล้วกันอะไรก็ไม่รู้ ให้รู้ว่า ไอ้เรื่องนี้คือเรื่องของ A เท่ากับ AT T บวกด้วย AN แล้วก็ N เขียนหัวข้อหน่อย tangent and normal component of ACCELERATION นะ acceleration นะช่างมันเถอะ สูตรนี้ นะ A เท่ากับ ATT บวกด้วย N N N แล้วมันก็จะมีวิธีการหา ตัวแรกก็คือ AT มีนะ AT ก็คือวิธีการหาคือ d กำลัง2 s ส่วนด้วย dt กำลัง2และ diff t diff s ก็ได้ v ใช่ไหมก็จะเหลือแค่ d dv by dt แค่นั้น และไอตัวนี้เราจะเรียกว่า tangential scalar แล้วก็จะมี component มีอะไรเยอะแยะหมดเลยช่างมัน รู้แค่นี้พอ แล้วก็ an ก็จะมีสูตรว่า k แล้วก็ ds by dt ทั้งหมดยกกำลังสอง ds by dt ได้ v ใช่ไหมก็กลายเป็น k v ทั้งหมดกำลังสอง ตัวนี้เราก็จะเรียกว่า normal scalar แล้วก็จุด component of acceleration อะไรประมาณนั้น ก็ไปจำเอาเอง อันนี้ก็เป็นสูตรที่ 2 ในการหา an ทีนี้มันยังไป ATT ไม่ได้ใช่ป่ะ มันก็จะมีสูตรหา ATT ดูสูตรหา ATT ก็ต้องหา AT ก่อน แล้วก็หา IT ตัวนี้เอามาคูณกันก็จะได้ ATT ใช่ไหมส่วน ATT นี้ก็จะมีคำเรียก คำเรียกของมันก็คือ tangential vector แล้วก็ component อะไรไป แล้วก็ an ann จะเรียกว่า normal vector แล้วก็ component บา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 ทีนี้เวลาโจทย์เขาถามว่าจงหา tangential scalar จงหา normal vector normal scalar ใช่ป่ะ แล้วก็หรือว่าหา tangential vector หรือหา normal vector ทีนี้เราต้องจำคำให้ได้จำไม่ต้องจำไอ้ component of acceleration ไม่ต้องจำเราไม่ต้องเสียกระแดะจำนะ ไม่ต้องมันอวดเก่งอังกฤษจำแค่ tangential scalar ถ้าเป็น scalar มีคำว่า scalar ปุ๊บเราดูได้เลยว่ามันมีแค่ตัวเดียวคือ at หรือ an ถ้าเป็น tangential ใช่ป่ะ เขาถาม tangential คือ tan ก็คือ t ใช่ไหม tangential scalar คือ at อย่างเดียว ถ้าเกิดเขามีคำว่า normal ขึ้นมา ก็กลายเป็น normal scalar normal scalar คือ an แต่ถ้าเขามีคำเพิ่มมา เปลี่ยนจาก scalar เป็น vector ก็คือ tangential vector คำว่า vector ก็ต้องมีตัว t ถ้าเป็น vector เข้ามาเกี่ยวข้องใช่ป่ะก็กลายเป็น at แล้วก็ t นะ แล้วถ้าเกิดเป็น normal vector ล่ะ vector กลายเป็น an แล้วก็มี n ที่เป็น vector เข้ามาเกี่ยวข้องวิธีจำก็แค่นั้นแหละ ถ้าเป็น scalar ก็เป็นตัวเดียว ถ้าเป็น vector ก็เป็น 2 ตัวนะ อ่ะ มาดูโจทย์ดีกว่า อ่ะยังทำโจทย์ไม่ได้ เกริ่นที่มานิดนึง มี 3 แกน x y z แล้วก็มีเส้นโค้งเส้นหนึ่ง เส้นโค้งเส้นนี้ถ้าเกิด diff หนึ่งครั้งก็จะได้ t อีกหนึ่งครั้งก็จะได้ n แล้วทีนี้ an ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ IATT ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ ANN ATT แล้วก็พุ่งไปปั๊บตรงนี้ก็กลายเป็น A ธรรมดา ใช่ไหมเราจะหา A นี้ได้จาก A เนี่ยก็เท่ากับบวกตัวนี้บวกกับตัวนี้ก็คือ A T T บวกด้วย A N N ก็จะได้ A ออกมา แล้วมันก็จะมีอีกหัวข้อหนึ่งก็คือหัวข้อที่มันบอกว่า use full formulas for Use formulate for AT AN and K มันก็เหมือนกับข้อเมื่อกี้แหละ แต่มันจะเป็นสูตรใหม่ คือสูตรที่หาง่ายขึ้นก็คือเอา v เนี่ยมา dot กับ a แล้วก็หาขนาด แล้วก็ an เนี่ยเท่ากับขนาดของด้วย v cross กับ a แล้วก็ขนาดของ v ส่วน k เนี่ยจะเท่ากับ v cross กับ a เหมือนกัน แต่ก็เป็น v กำลัง3อันนี้คือสูตรของมันเป็นสูตรที่มันรู้สึกว่าลองใช้แล้วมันง่ายขึ้น ถ้าเกิดเราต้อง diff อย่างเงี้ย diff diff กำลังสอง diff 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 ก็คือมันบางทีมันก็เหนื่อยอะนะ เราก็เลยใช้สูตรนี้ นี่มันมีสูตรที่มันย่อมาคือ VA ส่วนด้วยนี้มันก็ง่ายขึ้นใช่ป่ะไอ V นี้ก็คือการ diff r หนึ่งครั้ง diff r อีกหนึ่งครั้งก็ได้ a ก็คือเอามา cross ไอเอามา dot กันก็จะเป็นตัวเลขเล็ก ๆ แล้วก็หาด้วยขนาดอันนี้มันง่ายกว่า โอเคอ่ะดูไอตัว kappa นี้ถ้าเกิดเราไม่ใช้สูตรนี้ใช่ป่ะ เราต้องหาอะไร หาขนาดของ t diff t แล้วก็ส่วนด้วยขนาดของ r diff ใช่ป่ะแล้วก่อนเราจะได้ t diff ที่ถ้าเกิด t diff มันเป็นเศษส่วนกันอย่างเงี้ย มันก็ diff ยากใช่ไหม มันก็ต้อง diff โหมหาศาลเลย แต่ถ้าเกิดใช้สูตรนี้เอา v cross กับ a แล้วก็ทำขนาดหารด้วย v กำลังสามจบแล้วนะ แล้วก็มันมีหมายเหตุอีกอันนึงคือเราสามารถคำนวณ an an เนี่ยสามารถหาคำนวณได้จากความสัมพันธ์ก็คือ an เท่ากับ square root an กำลังสองลบด้วย at กำลังสองอันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ยังไม่เคยใช้เลย หรือว่าทำโจทย์ไม่ถึงก็ไม่รู้ แต่จำไว้ก็ดี แต่สูตรนี้ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน เคยใช้แค่ 3 สูตรนี้ แล้วก็ลองใช้สูตรนี้ใช้ AT เนี่ยลองหาสูตรนี้กับไอสูตรนี้ดูมีค่าเท่ากัน แต่ว่าพอหา AN ปุ๊บ AN สูตรเนี้ยกับ AN สูตรเนี้ยหาอันนี้ได้แต่ไอข้างบนหาไม่ได้ แม่ง diff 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 เยอะ เยอะมาก ก็คือแนะนำถ้าเกิดเขาหา tangential scalar ก็คือใช้สูตรนี้ แล้วก็ normal scalar ใช้ตัวนี้ ตัวนี้ kappa kappa ก็ใช้ตัวนี้แล้วกัน ไม่ต้องไปกระแดะใช้ขาข้างบนนะ มันหายากมากจริงๆ ลองทำแล้ว เวลาเราเข้าห้องสอบเราควรจะใช้อะไรที่มันหาง่ายกว่านะ โอเค